คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะ ก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็ ไปเลือกดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ทุกคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Zero Man นะ ก็เรื่อง <coughs> พูดบ้าอะไรวะเนี่ย ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปนานๆนะ ก็ ไม่ว่างจริงนะช่วงนั้น ตอนนี้ผมก็ได้มา เกมอะไรวะเนี่ยคาร์บอยใช่ไหมเกมคาร์บอยนี่แหละ โอเค ก็ไม่เชิงว่าเพิ่งเล่นใหม่นะ ก็ผมลองเข้ามาเล่นสักนิดแล้วแหละ เพื่อทำความเข้าใจเกมนะ เพื่อ ไม่เข้ามาเล่นปุ๊บ แล้วคราวนี้แบบ เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ โอเค อันนี้ กด Q ยังไงเนี่ย ทำไมกูซื้อไม่ได้ เอ้ย กดอะไร M เหรอ อึ๊บ M เป็นแมปสินะ แล้วก็ Q เป็นการถือปืน โอเค เฮ้ย เหมือนจะมีโจร เหมือนจะมีโจร โจรหรือเปล่าไม่รู้ อ้าว โจมตีบ่ได้เลย คือเอาจริงผมยังไม่ค่อยเข้าใจ ไอ้กูเอาอันนี้ก่อน อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ก็ คร่าวๆก็แล้วกันนะ มันให้กด C ใช่ไหมเรากดตามมันหน่อย กด C กด C คือนั่งนะฮะ แล้วก็ ใจเย็นน้อง แล้วก็กด R คืออะไร อ๋อ R เปลี่ยนกระสุนทั่วไปนะ แล้วก็กดอะไรอ่ะ Q เหรอ กด Q ก็คือเก็บปืน โอเค มีอะไร M Q C นะกดอย่างนี้ง่ายไหม <laughs> โอเค แล้ว คือสิ่งจำเป็นที่ต้องมา ตอนนี้เลยนะ กูลืมเปิดเสียงว่ะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะโอเค เราทำไงได้บ้างอันนี้ลองกดอะไร ต้องกด F นะฮะกด F อัปเดตกระเป๋าเหรอ ยานี่เราต้องซื้อไว้เลยนะ5 เหรียญโอ้โหไม่มีสักบาทเลยไอ้บ้าเอ้ยโอเค การที่เราจะซื้อยานะเราต้องมีเงินนะ ตอนนี้เราไม่มีเงินเลย บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยว ผมซื้อ pickaxe มาแล้วนะ แล้วก็ ว่าจะไปขุดสักหน่อย อะไรเนี่ยไอเด็กนี่เอ้ย อะไรมีอะไร คนจะทำมาหากิน ชึบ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  อะไรเนี่ยโอ้ วิ่งเสียเวลาจริง อ้าวเฮ้ยกูติดบั๊ก เอ้ย เคยเล่นเกมนั้นไหมที่ว่าแบบเฉาะแล้วบินอะไรนะ คนติดอยู่ในโถอ่ะ อะไรไปไหน ตังก็ไม่มีนะโอ้โหจนชิบหาย อะไรเนี่ย น้องผมมันจะพาผมไปไหนวะเนี่ย คืออะไร อ๋อมาหาสมบัติ ไม่มีเลย อ๋อคือการปล้นเหรอเนี่ย แล้วไงต่อ โอ้ยมีคนยิงไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยมีคนยิงเฮ้ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่ เอาไงกูเนี่ยเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม เฮ้ยแต่ผมเกิดที่เมืองนี้ไม่ได้แล้ว ทำไมวะ อันนี้ ไหนเมื่อกี้ใครยิงผม ฮะ พวกนี้หรือเปล่า อี เดี๋ยวผมมึง โอเค เราไปทำภารกิจของเราดีกว่านะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยนะขุดเหมือง ผมก็ยังมั่วปุ่มอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โหมั่วมากเลย กดทีเพื่อเป็นการเรียกม้านะ ซึ่งม้าก็ไม่มี <laughs> กด Q ค้างเพื่อเปิดช่องเครื่องมือนะ โอเค หยิบ pickaxe ขึ้นมา ส่วนสิ่งที่เราจะขุดก็คือหินอันนี้นะ โอ้โห นี่ใครเจาะเป็นรูวะเนี่ย อ่ะ นี่ จอเช้าได้ เอาไม่ใช่ละ คนเราจะรวยได้มันต้องทำงานนะเพื่อนๆขุดไป ขุดไปลูก ขุดไป ดีนะผมอัปเดต pickaxe มาเลเวล2แล้วเนี่ย ถ้าเลเวล1ผมว่าน่าจะกากกว่านี้เยอะเลย คนเราจะเป็นเจ้าคนนายคนได้มันต้องแบบขยันทำงานนะ นี่ผมว่าผมขุดผิดหรือเปล่าวะ ข้างบนขุดได้ไหม ผมว่ามันน่าจะเกิดใหม่เรื่อยๆนะ โอ้ ชีวิตของ อ้อ ผมลืมบอกไปเลยนะ เกมนี้ก็คือเราเข้ามาปุ๊บเราจะเป็น คนดีนะ แล้ว ถ้าเราไปขโมยม้าของเพื่อนแม้แต่ตัวเดียวอย่างเงี้ย เราจะกลายเป็นโจรทันทีนะ มีคดีติดตัวทันที ซึ่งคงไม่ต้องบอกนะว่าผมก็คดีติดตัวเหมือนกัน <laughs> ไม่น่าห้าวเลย มีคดีติดตัวมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะว่ามี ทั้งโจรแล้วก็มีทั้งตำรวจอย่างเงี้ย โจรก็สามารถยิงเราได้นะ เราก็สามารถ ยิงตำรวจได้เหมือนกัน ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้วนะ ชิบหายแล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย สแตน อะไรก็ช่างเถอะ โอเค ตอนนี้เราก็เอาแร่ไปขายก่อนนะ ขายตรงนี้ เรามาดูกันนะว่าแร่ 12 ชิ้น เราจะได้เท่าไหร่ 49 บาท เฮ้ย ได้อยู่ ก็มันก็จะมีพวกแร่เยอะเลยนะฮะ ผมว่าผมต้องอัปเกรดพิก <laughs> โอ้ย 250 อัปเกรดขนาดสินค้าคลัง โอ้ อันนี้คือเราสามารถขุดได้ดีละเยอะขึ้นนะ เฮ้ย เพื่อนๆว่าเราเอาอะไรดี เราจะเอา pickaxe แบบขุดเร็วๆไหม แล้วก็แบบค่อยมาเอาอัปเกรดกระเป๋า แล้วก็ค่อยมาซื้อโคมไฟทีหลัง ว่าไง หรือว่าเอา ผมตัดสินใจว่าผมเอา pickaxe ก่อนดีกว่าวะ เพราะมันเครื่องมือทำมาหากินไง เอา pickaxe ก่อน เดี๋ยว ไปทางมั้งตรงนี้เลย โจโจ โจ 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 คนเราต้องทำงานนะ ไม่ทำงานก็อดนะสู้เพื่อเงินสู้เพื่อเงิน เจอแต่ทองแดงอ่ะเพื่อนๆเฮ้ย ทองคำเหรอ เอ้ยตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างนะถ้าผมขุดอยู่แล้วแบบผมตายเนี่ย ของหายไหมวะ ซึ่งผมก็ไม่อยากลองนะก็เพื่อนๆก็ไปลองกันเอาเองนะถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแมปไว้ให้ก็แล้วกันนะถ้าใครอยากเล่นนะผมว่าก็สนุกดีนะเล่นแก้เซ็งได้นะ อึบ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  เจอทองแดงอีกแล้วอ่ะ อึบเฮ้ยเงิน โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันสุดยอด โอ้โห เราจะรวยนะเราจะรวยแล้ว ผมว่าควรซื้อ pickaxe เลยแหละ คือเอาจริงๆนะการขุดนี่มันก็ไม่ได้อะไรนะ สิ่งที่ได้จริงก็คือแร่ที่เราได้นะไอการขุดที่ก็เป็น ขุดเฉยๆอ่ะ ผมนึกว่าขุดแล้วมันจะได้อย่างอื่นมาด้วยนะที่ไหนได้นะ เราต้องขุดได้แร่อย่างเดียวนะ ผมนึกว่าขุดครั้งหนึ่งมันก็จะได้สัก เหรียญ2เหรียญอะไรเงี้ย นี่ผมได้มา10ชิ้นแล้วนะ ขุดต่อไปเพื่อน เอ้ยได้ทองคำอีกแล้วผมว่าผมรวยแน่ครั้งนี้บานเบอร์รวยบานเบอร์แน่ๆ เหลืออีก1ชิ้นกระเป๋าผมก็จะเต็มนะ ไอ โอเคนะไปขายโอ้โห คนเรามันต้องทำงานนะ เอ้ยทิ้งแต่เลย โอเคเพื่อนเราเอาของมาขายนะก็ สิ่งที่ได้เยอะสุดอุ้ยทองอ่ะ ทองได้เยอะสุดนะฮะ25 บาทเลยเหรอ ทองเนี่ยนะ โอ้ my god โอ้ทองแดงได้น้อยมากคือ3 บาทอะ ทองแดงได้3 บาทเองอะ เฮ้ยขายทั้งหมด เศรษฐีใหม่บังเกิดโอ้แต่ขาดแค่ไม่กี่บาท แค่นี้มึงให้กูไม่ได้เหรอเพื่อนโอ้ ขี้เหนียวจังวะ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ <laughs> อยู่เกือบท้ายสุดเลยโอ้โหคนนี้เขาเล่นยังไงถึง 9,000 วะเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะ รู้สึกว่าถ้ามืด มันจะขุดยากขึ้นไหมวะ โอ้โหมืดมากมืดมาก ผม ผมคงไม่แบบ เอ๊ะ อะไรไปเนี่ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเราขอขุดกับนายด้วยได้ไหม มาเลย เราจะเป็นจอร์จชาวไร่กัน มาเลยเพื่อน เราจะขุดทะลุแมปไปเลยโอ้โห เฮ้ยทองแดงโอ้โหผมอยากได้ทองคำมากกว่าเนี่ย ทองคำมันมูลค่าสูงนะ แค่อันเดียวก็25 บาทแล้วพี่ตู รวย เฮ้ยทำไมตรงนี้มันไม่ค่อยมีเลยเพื่อนๆ โอเค ผมว่าไปหาที่ใหม่ดีกว่ามาแย่งกับเพื่อน อันนี้ไหม ไม่ใช่ แล้วผมจะออกยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเอาเฮ้ย อ้าว มันเป็นวงกลมเหรอ อะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ยผมว่าขุดที่เดิมดีกว่าว่ะ ที่เดิมก็เหมือนไม่ค่อยมีแล้ว มาขุดตรงนี้แหละตรงนี้ได้ดี เฮ้ยของผมล้มอะไรวะ เอ๊ะ อ๋อ มันเหมือนสปอนใหม่ใช่ไหม แล้วก็ดีเราออก ไปเลยอย่างนั้นเหรอ อ๋อแบบนี้นี่เอง โอเคเดี๋ยวผมตัดสินใจจะซื้อ pickaxe ก่อนนะเฮ้ย ได้ เงินมาแล้วเฮ้ย ใช่ไหมเงินไหมเฮ้ยทองแดง โอ้ย ใครทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย บ้าจริง กำลังเป็นจอร์จชาวไร่อยู่เลย แล้วมืดด้วยนะ หรือว่าผมต้องซื้อตะเกียงก่อนดีวะ ไมค่าคืออะไรวะ เรียกเงินแล้วกันอันนี้ทองแดงสีขาวเงินเอาง่ายๆสีทองก็คือทอง เรียกทำไมให้ยาก นี่เอาเฮ้ย เงินกับไมค่านี่คนละอย่างกันเหรอ อ้าว อะไรวะไมค่าคืออะไร เต็มละ รู้สึกว่าจะมีเพชรด้วยนะเพื่อนๆใครโชคดีนี่คือได้เพชรเลยนะ ไม่รู้เพชรราคาเท่าไหร่เหมือนกันผมว่าน่าจะแพงกว่าทองสัก2 เท่ามั้งเดานะ กด F ไม่ค่าอันนี้ปะ เฮ้ยอันนี้แน่เลย5 บาท ก็ยังดีกว่าทองแดงนะ ได้49 บาทโอ้โห ตายแล้วตอนนี้ผมมี291 291นะ ซื้ออะไรดีวะ pickaxe เลย อัปเกรดไป ครั้งต่อไป600โอ้ my god กลายเป็นคนจนอีกครั้งนะ โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่41 บาท โอเคนะ อันนี้คือเหมือนการขโมยนะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เหมือนการขโมย อันนี้คือของน้องผมเองนะน้องผมมันไปขุดมาแล้วก็ อ้าวเต็มแล้ว เอามาให้ผมนะเหมือนเป็นการช่วยฟาร์มอย่างเงี้ย อ้าว อะไรเนี่ยผมขายไม่ได้เหรอ อ๋อมันต้องรอสักแป๊บนึงไหม เดี๋ยว อ้าว ตายแล้วตอนนี้ผมก็กลายเป็นโจรแล้วโอ้ยเมื่อกี้จะเป็นโอ้ย โอ้โห RIP แล้วแร่ผมจะหายไหมวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย นี่นะเราอย่าไปเอา ทางที่ดีอย่าไปเอาอะไรเลย ผมว่าผมเล่นเองดีกว่า โอ้โหเหลือแค่นี้ไม่หาย โอเค ไปขุดแร่ดีกว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้อย บ้าเอ้ย ถูกปิด <laughs> ผมต้องไปฆ่ามันเอ้ย ไม่ยอมนะ ก่อนจะปิดคลิปนะผมต้องฆ่าคนให้ได้ เอ้ยไม่ใช่คนดิอันนั้นโจรนะ ได้ยังผมไปได้ยัง โอเคผมไปที่เดิมไหมอ้าว ไม่ได้ไปที่เดิมอ่ะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมก็จะไปขุด เหมืองเหมือนเดิมนะ ดูหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปขุดเหมืองเหมือนเดิมนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยว ไว้ part หน้าก็แล้วกันนะ ว่าผมจะทำอะไรต่อนะ มันมีอะไรให้ทำ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ โอเคก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย